สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมาทำตามที่ได้สัญญากันเอาไว้นะ เคยมีน้องมาบอกแม่ว่าอยากให้แม่ทำผมให้กับสาวฮาร์โมนีแล้วก็ชูก้าบราวน์หน่อยนะคะ วันนี้แม่ก็ทำให้แล้วจะเป็นสองทรงนี้ค่ะ นี่คือสาวน้อยฮาร์โมนี แต่งตัวสวยเลยวันนี้นะ กับสาวสวย แสนน่ารักใจดีนะคะชูก้าบราวน์ของเรา สาวชูก้าบราวน์จากละครบลายธ์นะวิธีการทำผมของทั้งสองสาวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูผมเขากันก่อน เอาฮาร์โมนีก่อน ฮาร์โมนีเนี่ยเป็นสาวสวยผมนะคะ จะออกเขาเรียกว่าออกสีชมพู คือแม่ก็ดูมันเป็นสีน้ำตาลนะ แต่ในแบบว่ารายละเอียดของตัวเนี่ยเขาจะออกสีชมพูนะคะ เขาจะเรียกเป็นรุ่นหนึ่งเลยแหละที่เป็นผมสีชมพู ผมสวยมากสวยจริงๆเนี่ย ข้างหน้าเป็นผมมานะคะส่วนชูก้าบราวน์ของเรานี่จะแต่งตัวเป็นคุณแม่บ้านผู้ใจดีตลอดเวลานะ มาดูผมของชูก้าบราวน์กันค่ะ ชูก้าบราวน์ก็เป็นคนที่ผมสวยมากเหมือนกันนะคะ เป็นสีน้ำตาล นี่นะคะ สาวสองคนนี้นะเขาจะเป็นรุ่นที่ผมหนาแล้วก็ผมยาวค่ะ ดูยาวพอๆกันเลย แล้วก็หนาพอๆกันนะคะสำหรับชูก้าบราวน์อ่ะผมไม่มีผมม้า ผมเขาจะเป็นผมตรงเท่ากันหมดนะคะ นี่ซึ่งปัญหาของชูก้าบราวน์นะคะ คือถ้าไม่ทำผมไม่ติดกิ๊บไม่มัดผมนะ ผมจะปิดหน้าตลอดเวลาอย่างนี้ แม่ก็ต้องคอยทำผมให้นะคะ ก่อนจะทำผมเรามาเปลี่ยนชุดให้สาวๆกันก่อน นี่แจ็คเก็ตหนังนะคะ สวยดีแม่ชอบ เอามาก่อน ชุดนี้ก็เป็นชุดหนึ่งที่ชอบมากนะคะ คิดว่าอยากให้ชูก้าบราวน์ใส่ตัวนี้นะ หรือไม่อีกทีก็จะเป็นตัวนี้ ให้ดูแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวนิดนึงวันนี้ ได้แล้วนะคะสำหรับการเลือกเสื้อผ้านะ วันนี้สำหรับฮาร์โมนีแม่จะใส่ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีเสื้อคลุมเป็นลายเสือหรือเปล่า เสื้อคลุมลายเสือนะ กับชูก้าบราวน์นะคะจะให้ใส่ชุดนี้ กับแจ็คเก็ตหนังค่ะ มาเปลี่ยนกันเลยสำหรับฮาร์โมนีนะคะ วันนี้เป็นชุดสีขาว ส่วนชูก้าบราวน์เนี่ยจะใส่ชุดที่ออกสีดำนะคะ จะได้เป็นขาวดำ แล้วก็ฮาร์โมนีนะ ชุดออกค่อนข้างเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะทำผมให้เป็นทรงที่เรียบร้อยนิดนึงสำหรับชุดของชูก้าบราวน์นะคะ แม่ใส่กระโปรงที่เป็นตะข่ายข้างในอีกชั้นหนึ่งนะ จะได้บานๆ พองๆ เรามาทำผมให้ฮาร์โมนีกันก่อนค่ะ วันนี้แม่จะถักผมเปียสองข้างก่อนนะคะ เริ่มต้นนะ แบ่งผมเป็นสองข้างนะคะ ถักข้างนี้ก่อนนะ เวลาถักนะคะ อย่าลืมเอาเชือกดึงเปลี่ยนลูกตาออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาไปอยู่ในเปียแล้วเราเปลี่ยนลูกตาไม่ได้ แบ่งผมเรียบร้อยก็ถักเลยค่ะ ผมตุ๊กตาบลายนะคะ หนา หนาแล้วทำสนุกมากเลยค่ะ จริงๆทำได้หลายทรงมากเลยนะ ถักเปียนี่ก็พยายามให้มันอยู่ด้านหน้าๆนะคะ เสร็จข้างหนึ่งแล้วค่ะ ก็ถักต่ออีกข้างได้เลย เสร็จค่ะ ตอนนี้เสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ แต่ว่าชุดครั้งนี้แม่ดูรู้สึกว่าชุดค่อนข้างจะเรียบร้อยนะ แม่จะแต่งผมให้เรียบร้อยขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ เหมือนชุดเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม เราถักเปียสองข้างเดี๋ยวจะดูเด็กไป แม่ก็จะม้วนผมเปียเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกิ๊บ อันนี้ใช้กิ๊บของเฌอแตมนะ ซ่อนไว้ด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ผมเปียแบบมวยๆนะคะ ของสาวน้อยฮาร์โมนี่นะ หรือเขาเรียกผมมวยแบบเปียๆเนาะ นี่เป็นจุกอย่างนี้นะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นติดดอกไม้เอาไว้นะ ซ่อนปมที่เราม้วนเก็บนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่แจ็คเก็ตให้ซะหน่อยเผื่อจะหนาว สำหรับรองเท้านะคะ ครั้งนี้แม่จะให้ใส่รองเท้าแบบเดียวกันเลยสองคน แต่ว่าคนหนึ่งสีขาวคนหนึ่งสีดำนะคะ เขาเรียกว่าทรงแมรี่เจนนะ ทรงนี้ นี่ ต่อไปเรามาทำผมให้ชูการ์บราวน์กันค่ะ สาวน้อยสุดน่ารักนะคะ แม่บ้านแม่เรือนของแม่นะ ในละครบลายธ์ ก็จะมีทรงหนึ่งที่แม่ชอบทำให้มากเลย แต่ว่าหลังๆนี้ไม่ได้ทำให้เลย ตั้งแต่มาเล่นละครบลายธ์อ่ะ ยังไม่เคยทำให้เพราะว่ามันจะเป็นการถักเปียผมข้างหน้านะคะ แล้วก็พอถักไว้นานๆผมเขาจะหยิก แม่เลยไม่ค่อยอยากถัก แต่เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูค่ะ วิธีนะคะ เราเลือกผมข้างหน้าของเขามาประมาณเท่านี้นะคะ เล็กๆไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็ถักเปียยาวๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผมเปียข้างหน้า จากนั้นนะ เราก็เอาผมเปียเขานะคะ พาดแนบมากับหน้าผากนะ แนบมานะคะ แล้วก็มาหยิบผมตรงนี้ แถวแถวนี้ช่อหนึ่งนะ คือผม ผมข้างในเขาที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ช่อหนึ่ง เอามาเจอกันอยู่ข้างใต้ผมทั้งหมด นี่แบบนี้ ให้มาเจอกันแบบนี้นะ แล้วเราก็มัดติดกันเอาไว้ค่ะ ซ่อนใต้ผมหนาๆอันนี้นะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ปล่อยผมลงมา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ผมข้างหน้าที่เป็นผมเปียนะ ซ่อนอยู่ข้างหลังข้างใต้ทรงผมทั้งหมดนะคะ ก็จะทำให้ไม่มีผมมาตกปิดหน้า แล้วก็มีลูกเล่นด้วยนะ ผมก็ยังปล่อยยาวสลวยได้นะคะ เห็นไหม เราก็จะไม่เห็นด้วยว่าซ่อนยังไงนี่ เสร็จเรียบร้อยแม่ก็จะใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังสุดแซ่บให้นะคะ ใส่แจ็คเก็ตและรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้สองสาวเราก็สวยงามเปลี่ยนทรงผมแล้วเรียบร้อยนะ ทำก็ง่ายมากเลยนะคะ ทีนี้น้องๆอยากให้แม่ทำอะไรกับสาวบลายนะ อยากให้แต่งตัวหรือทำผมยังไงก็คอมเมนต์บอกนะคะ เดี๋ยวไว้แม่จะมาทำให้ดูค่ะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับสาวๆบลายไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ